สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึกแล้ว ประชาธิปัตย์ ฉะดร.อานนท์เพ้อเจ้อ เปรียบ ควายเรียนจบด็อกเตอร์เป็นไปไม่ได้ นายราเมศ รัตนะเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ นิด้า ระบุว่ามีข่าวกรองสารพัดเกี่ยวกับพรรคเก่าแก่ ส่งคนไปเจรจาพรรคการเมืองคนแดนไกลถึง 3 ครั้ง รวมถึงพูดถึงเรื่องอื่นๆในพรรคเก่าแก่ ว่ามีนักข่าวโทรศัพท์มาสอบถามกันมากว่าเป็นพรรคไหน ก็คงตอบว่าไม่ทราบ เพราะเขายังไม่เอ่ยชื่อพรรค แต่พรรคก็ได้ติดตามข้อมูลที่นายอานนท์ให้สัมภาษณ์อย่างต่อเนื่อง ด้วยความไม่สบายใจ แต่ถ้าหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์คงไม่ใช่เพราะที่พูดมาสวนกับความเป็นจริงของพรรคทุกเรื่อง และถ้าหมายถึงพรรคที่มีการส่งคนไปเจรจากับพรรคการเมืองของคนแดนไกล คงสันนิษฐานกันออกว่าพรรคคนแดนไกลคือใคร ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยส่งใครไปเจรจาเป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อ คงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปเจรจาหรือจับมือกับพรรคคนแดนไกล เหมือนบอกว่าควายไปเรียนจบด็อกเตอร์ไม่มีใครเชื่อหรอก ส่วนเรื่องภายในพรรคก็ชัดอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องภายใน และไม่ได้มีปัญหา ที่บอกว่านายอานนท์มีหูมีตาเหมือนสับปะรด แต่กลับมาพูดจาไม่เป็นสับปะรด นายราเมศกล่าวต่อว่าที่บอกว่ารังเกียจท่าทีทางการเมืองของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนายชวน หลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่ทราบว่ารังเกียจเรื่องอะไร แต่ถ้ารังเกียจนายชวน เพราะตลอดชีวิตทางการเมืองทำเพื่อประชาชน ถ้าแน่จริงนายอานนท์ก็ควรหาโอกาส ยกเลิกผลผลิตจากการกระทำของนักการเมืองที่ชื่อชวน หลีกภัย คุณช่วยมายกเลิกกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ยกเลิกโครงการนมโรงเรียน ขอให้หยุดกระบวนการให้ร้ายพรรคให้เกิดความเสียหาย ในนามพรรคผมก็ต้องออกมาชี้แจงโต้กันไปมา ไม่เกิดประโยชน์ เอาเวลาไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองและประชาชนดีกว่า และล่าสุด นายราเมศได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook อีกครั้ง ความว่า ก็ต้องขอขอบคุณที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด จะศรัทธาหรือไม่ เป็นสิทธิส่วนตัว แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดจาให้ร้ายพรรคให้เกิดความเสียหาย พรรคดำเนินกิจกรรมทางการเมืองมายาวนาน มีแพ้มีชนะ เป็นได้ทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล เป็นเรื่องปกติ อย่าห่วงว่าพรรคจะสูญพันธุ์ ถ้าเล่นการเมืองแบบโง่ๆเหมือนนายอานนท์กล่าว คงไม่อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ คุณจบด็อกเตอร์ ควรพูดอะไรให้ฉลาด และคนที่มีความรู้ดีและมีคุณธรรม ต้องพูดจาด้วยเหตุด้วยผล ชี้นิ้วด่าคนอื่นว่าโง่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจากปากคนที่บอกว่าเป็นครูบาอาจารย์ ที่เหยียดหยามคนอื่นว่าโง่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ